วันนี้จะพาทุกคนมาที่วัดพระธาตุดอยพระฌานนะคะ วัดนี้ก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของจังหวัดลำปางนะคะ ใครที่เคยมาเที่ยวแล้วก็จะเห็นนะว่า วัดดอยพระฌานเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะ เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเขานะคะ อันเงียบสงบแล้วก็ สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์แล้วก็ทัศนียภาพที่สวยงามนะคะ ถ้ามาช่วงฤดูฝนและฤดูหนาวเนี่ยจะเห็นเป็นทะเลหมอกนะคะ แล้วก็ นอกจาก วิวแล้วนะคะ ตัววัดก็จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนาที่สวยงามนะคะ แล้วก็ยังมีพระใหญ่ไดบุสึนะคะ ซึ่งเป็นพระ สีเขียวขนาดใหญ่นะคะ เป็นอีกจุดแลนด์มาร์คหนึ่งนะคะที่
เลือกเอาได้เลยใช่ไหม
นักท่องเที่ยวต้องมาเที่ยวที่นี่ให้ได้เลยนะคะ
อันนี้เนาะช้างบอก
วัดนี้นะคะจะอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 23 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ซึ่งไม่ไกลมากเลยนะคะ ช่วงเวลาแนะนำนะคะก็ถ้าจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นและสายหมอกยามเย็นนะให้มาถึงประมาณ 6:30 นะคะ ก็จะมีลานจอดรถให้จอดนะคะ แล้วก็สำหรับทางเดินขึ้นมาที่วัดนะคะ ใครจะเดิน ตามขั้นบันไดก็ได้นะคะ หรือใครจะใช้บริการรถรับส่งนะคะ ก็คนละ 20 บาทนะคะของชาวบ้านนะคะ หรือถ้ารถไม่เยอะนะคะ ก็สามารถขับรถขึ้นไปด้านบนเองได้เลยนะคะ สำหรับพระใหญ่ไดบุสึนี้นะคะ ก็จะจำลองมาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เป็นพระองค์ใหญ่มากเลยนะคะ ก็ใครที่อยากขึ้นมาถ่ายรูปนะคะ จุดแลนด์มาร์คแห่งนี้นะคะ ก็ขึ้นมาได้เลยนะคะ ซึ่งไม่ไกลจากตัวเมืองมากนะคะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์อีกหนึ่งแลนด์มาร์คเลยของจังหวัดลำปางนะคะ เป็นที่เที่ยวที่เพิ่งมีคนรู้จักหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีนานแล้วนะแต่ว่าเราไม่ค่อยได้มาเที่ยวแถวนี้นะคะ ก็วันนี้มีโอกาสก็เลยมาเที่ยวนะคะพาทุกคนมาชมบรรยากาศชมวิวกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเดินลงไปข้างล่างนะคะ มาชมร้านค้าว่าเขามี อะไรขายบ้างนะคะ วันนี้โชคดีหน่อยนะคะ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะคะ มีน้อยมากทำให้เราเนี่ยสามารถขับรถขึ้นมาด้านบนได้นะคะ แต่ช่วงไหนที่มีนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ เขาจะไม่ค่อยให้เอารถขึ้นมาข้างบน เพราะว่า ทางเนี่ยจะ เวลาขับรถมันจะค่อนข้างลำบากหน่อยนึงนะคะ เขาก็จะใช้บริการให้ใช้บริการรถรับส่งจากชาวบ้านนะคะ คนละ 20 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ขึ้นมาจากข้างล่างจนถึงข้างบนก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมของร้านคาเฟ่เนาะ เป็นร้านกาแฟ จะมีโปสการ์ดไว้จำหน่าย แล้วก็มีเสื้อผ้าต่างๆ มีน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขึ้นมาสั่งได้นะคะ มีเสื้อผ้าก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นของที่ระลึกจากทางวัดนะคะ ก็ใครที่ชอบเป็นเสื้อคลุมก็สามารถมาดูได้นะคะ อันนี้จะออกแนวญี่ปุ่นนิดนึงนะคะ สำหรับทางนี้นะคะที่อย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมวิวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่ก่อนที่จะขึ้นเราขอมากราบสักการะ ก่อนเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่งนะคะ ไหว้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินอ้อมไปข้างๆ ทางข้างๆนะคะ แล้วก็เดินไปมุมด้านหน้าเลยนะคะ เป็นจุดชมวิว เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ
วัดดอยคำ
นับว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ก็ว่าได้นะสำหรับเรา เพราะว่าที่นี่เขาเพิ่งสร้างเสร็จไม่นานนะคะทุกคน ไม่กี่ปีนะคะ เพราะว่าเขาจะมีประวัติให้อ่านอยู่นะทุกคน สวยมากเลยนะคะทุกคน วัดนี้เขาทำเป็นออกแนวสไตล์ล้านนานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเจอวิวแล้วนะคะ นี่สวยไหม วันนี้ก็เป็นท้องฟ้าแบบว่าไม่เปิดเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมีเมฆเยอะนะคะ ก็ให้ดูแค่นี้ก็สวยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปไหว้พระประธานกันก่อนนะคะ เขาบอกว่ามาที่วัดอย่างแรกเลยเนี่ย เราควรมาไหว้พระประธานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะออกไปชมวิวด้านนอกนะทุกคน มุมนี้ก็เป็นมุมที่ถ่ายรูปสวยมากทุกคน ใครที่ได้มาจะต้องแบบปลื้มชอบแน่ๆเลยนะคะ สายทำบุญนะคะ สายเที่ยววัดนะคะ ก็แนะนำเป็นอีกที่หนึ่งนะคะสำหรับวัดดอยพระฌาน อยู่ที่อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางนี่เองนะคะ ซึ่งห่างจากราชภัฏลำปางไม่ไกลเลยนะคะทุกคน แนะนำเลยนะคะ ใครจะเดินขึ้นก็ได้นะ ใครที่แบบว่าแข็งแรงนะคะ <laughs> ทดสอบแข้งขาตัวเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวทริปหน้าไปไหน เดี๋ยวเรามาติดตามชมเนาะ